ส่องหาแหวนกันรัวๆ บ้างก็บอกว่านึกว่าพรีเวดดิ้ง ก็อตริชชี่สวีทหวาน เสิร์ฟความหวานก่อนวาเลนไทน์ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันสำคัญของความรักแล้วสำหรับวันวาเลนไทน์ของทุกปี แต่คู่นี้ดูเหมือนว่าจะหวานทุกวันสำหรับคู่ของหนุ่มหล่อก็อตอิทธิพัทธ์และสาวสวยริชชี่อรเณศ โดยล่าสุด 5 มกราคม 2568 อินสตาแกรมของสาวริชชี่อรเณศได้เสิร์ฟรัวๆ กับเซตภาพคู่ดินเนอร์สุดหวาน โรแมนติกมากๆกับแฟนหนุ่มก็อตอิทธิพัทธ์พร้อมกับลงแคปชั่นว่า Before Valentine บอกเลยว่าน่ารักสุดๆ นี่ถ้าถึงวันวาเลนไทน์จริงๆ จะหวานขนาดไหนเนี่ย ก่อนวาเลนไทน์ก็จัดเต็มความหวานซะแล้วคู่นี้ ทำเอาคนบันเทิงและแฟนๆโผแซวกันยกใหญ่ กับโมเมนต์สวีทหวานสุดโรแมนติกของคู่รักก็อตริชชี่ อาทิคอมเมนต์นี้บอกว่า น่ารักจัง นี่ซูมหาแหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย บางก็บอกคิดว่าพรีเวดดิ้งค่ะ หวานน่ารักเขินแทนแต่งค่ะ ส่องหาแหวนแป๊บ เรียกว่าหลากหลายความคิดเห็นชื่นชมความหวานความน่ารักช็อตสวีทของคู่นี้กันรัวๆ ก็อตอิทธิพัทธ์ ริชชี่อรเณศ เรียกว่าสวีทหวานเกินจน FC แฟนๆ นึกว่าขอแต่งกันไปเลยทีเดียวละค่ะสำหรับคู่นี้ ก็อตอิทธิพัทธ์และริชชี่อรเณศส่งต่อความหวานมาฝากทุกคนกันค่ะ